พร้อมไปด้วยพระเอกประเสริฐศักดิ์รักสิงห์ครับ ดาวร้ายคนใหม่ธวัชชัยวงศ์รุ่น และขวามือท่านผู้ชมครับพระเอกรักชัยน้อยหอมซ้ายมือท่านผู้ชมครับพระเอกหมายเลข7หยกเพชรเลิศทอง ติดตามไปด้วยพระเอกเสลกชัยน้อยเลิศทองครับ
น้องปอมานั่งกับพี่ก็ได้ แหมตั้งหลักกันหมดเลยนะ
แล้วยกมือขึ้น พนม ขอกราบก้ม วันทา เมื่อยามที่ถึง เวลา ก็ออกมา ลำร้อง
ประเสริฐศักดิ์ รถศิลป์ เป็นศิลปิน รุ่นใหม่ ทั้งงานเล็ก งานใหญ่ อยากมีมาลัยมาคล้อง
อย่าลืมพระเอกลิเก ฝากชื่อ เจ ชายน้อย ติดตามชม ผม บ่อยๆอยากให้ผมคอยยืนจ้อง
ผู้ชมที่นี่ มีน้ำใจ ก็มากมายเหลือล้น ขอท่านอย่าเจ็บ อย่าจน ไหนมีคน ยกย่อง กลัวสายที่บ้าน ของท่านพังเม็ด ให้กลาย เป็นเพชร เป็น
และไม่ว่าต้องการ สิ่งใด ไม่เคยใครไปขวางหน้า ต้องใช้ความแกร่งที่แข็งกล้า ไม่ให้ใครมา ขัดข้อง ต้องใช้ความเก่า เจ้าเล่ห์เหมือนจระเข้ ขวางคลอง
ขอบใจท่านทุกคนมาก
ถือเป็นคนที่สองของพวกเราแล้วกัน ขอพระท่านพี่
ด้วยตัว ข้าสมิงมัชชะ สืบรัตนบัลลังก์หงสา ผลัดเปลี่ยนจากเสด็จพ่อและเสด็จแม่ พร้อมด้วยน้องพี่ทั้งสามคน
พระเจ้าข้าเสด็จพี่
ที่พี่ให้เจ้าทั้งสามและทหารทั้งหมดฝึกซ้อม ไม่ใช่ด้วยอะไร ยามบ้านเมืองมีภัย เจ้านั้น ไม่หมดน้องครับ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลนะครับให้กับพระเอกเสียงเพชร
ที่บ้านเมืองอื่นร่มเย็นเป็นสุข
และศิลปินทุกคน
ก็เนื่องด้วยเสด็จพี่ ปกครองโดยธรรม ก้าหม่อมฉัน ซาบซึ้งใจมากพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระยาค่ะองค์สมิงราชบัดในนี้ทัพแห่งพม่าเหนือบุกติดโหรา
ไม่ใช่หมูจะมาเถียงได้ยังไง
ขอไปใช้ได้ไหม เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ นี่ ท่ามกลางสมรภูมิรบ พวกเจ้าเป็นผู้หญิงมาทำอะไรกัน
ก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่สมรภูมิรบ ก็ต้องมาทำศึกนะสิ ถามโง่
เสด็จพี่
ศึกสงครามนี่ไม่ใช่เรื่องของอีรสตรี น้องเจรจาไปให้ถอยทัพกลับไป
ไม่นางปากดีซะด้วยข้าของฉันไม่ช่วยข้าของฉันเลยพี่เจ้าค่ะ กลับไปซะข้าไม่อยากรังแกเจ้า
พอเอ้ยพอเอ้ย
ไม่พอเอ้ยด้วย
ฉันว่าคุณเนี่ยกลับไปหาลูกหาเมียที่บ้านโน่นไป
นี่ แม่เอ้ยแม่เอ้ย ลูกเมียข้าพเจ้ายังไม่มี ถ้าเกิดว่าจะมีสักครั้งก็คงจะหาเธอว่าพระพิเรนนี้เป็นแม่ กลับไปซะ
ไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
ใช่ อย่าไปกลัว
สู้เขา
มีแรงหรือเปล่า
อย่าดูถูกนะ
เราถือดาบศึกหัวใจก็ ขึ้นขนอง
คึกแล้วใช่ไหม
เมื่อได้มาเจอ นวลน้อง รับรองเจ้าต้อง พ่ายแพ้ เมื่อพลาดท่า เสียที จะหาว่าพี่ลังแก
ระวังอย่า
ต้องให้โอกาสเจ้าแล้ว
ได้ฟังแม่ทัพหน้าหวานรู้สึกสะท้านหัวใจ
ขอบคุณที่ชม
ระวังลีลา อันตรายใจน้องก็หมายแน่วแน่ จะปราบพ่อทัพกระ กเหล็ก ให้อ่อนเป็นเด็กงอแงงอแง
พี่
โอ้
เด็กพี่
ก็ผมจะไม่ยอมนะ
สู้เขาน้อง
เอาพี่เรา
มาเจอพ่อทั้งต่างถิ่นดูดื้อ ก็ไม่นักเลงระวัง เดี๋ยวจะมาอย่าพักแรงกลายเป็นผีฟังคำเรื่องนี้แน่วแน่ไม่กลัวหรอกสู้เข้าไป
เมื่อยามออกศึกสงคราม ไม่เคยพบความผิดหวัง
แล้วดูหม่อมฉันนี่
ทั้งเรี่ยวแรง กำลัง พี่นี้ก็ยังไม่แก่ จะออกศึก แต่ละที รับรองไม่มีอ่อนแอ
มีแรงหรือเปล่า
ก็ลองดู
แน่จริงก็สู้นะน้องหญิงสู้ค่ะ อย่าให้ขายหน้า อย่าเลวนะน้องนี่ตัวเบาๆ
ไหวไหมเนี่ย แอบเล่นเลยพี่ค่ะ ดูเอาไว้เป็นแบบอย่าง เจ้าต้องโดนนะพี่ผมนะ